หมายบ่อนะครับ อิสระฟิชชิ่งเนี่ยบ่อนี้ เนี่ยเจ้าของบ่อครับ
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อครับไม่งามนะครับเนี่ย สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆที่มีใจชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาหมายบ่อนะบ่อปลานิลนะครับ มีปลานิลปลาตะเพียนเยอะครับตะเพียนเยอะมาก แม่บ้านอยากกินปลานิลนะอะไรก็เลยมาหมายบ่อเท่าไหร่ฮะคันละยี่สิบครับซื้อออกโลละหกสิบนะครับ ก็ไหนๆก็มาแล้วก็เลยมาทำคลิปให้น้าดูด้วยครับ ตกในระยะ สามจุดหก นะฮะ สามจุดหก ตั้งหนึ่งตกสองนะครับ จะมีตัวให้น้าชมไหมจะเป็นไงมาดูกันนะครับ โอ้ยลมก็แรงแรงแรงวันนี้ทำไมลมแรงจังเลย อุปสรรคเยอะมากเอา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  ตายตายตาย มองอะไรไม่เห็นแล้ว ตืด โอ้ย เก็บก่อนเก็บก่อนเลิกเลิกซูมมั่ง ลมแรงครับนะวันนี้ซูมทุ่นมองไม่เห็นเลยครับ อากาศไม่ค่อยดี ซูมทุ่นมองไม่เห็นเลยนะน้ำเป็นคลื่นมองไม่เห็นเลยอะไรไม่ได้ซูมครับ น่าจะเป็นตะเพียนนะตะเพียนเยอะเจ้าของบ่อบอก โดนครับนะโดนแล้วครับแบบนี้โดนแล้วครับ เนี่ยเจอ balance จีนอยู่ไม่ได้แล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ balance จีน <laughs> ช่วยเก็บให้ช่วยเก็บให้นั่งตกช่วยเก็บให้นี่แหละโอ้โหไซส์สวยตัวนี้ หนึ่งตกหนึ่งตกสองครับเข้าเต็มเต็ม ตั้งทุนใหม่โดนแล้วครับอยู่ไม่นาน อืม โอ้ย โอ้ตัวนี้เป็นโลได้โอ้เราก็จะเอาอยู่เหมือนกัน เก็บเก็บไว้ โอ้ยโอ้ยลงน้ำแล้วเอาอยู่อยู่ไม่รู้หรอก <laughs> เอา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 ลงไปน้ำต่ออีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างขนาดนั้น มา เอาเอาเอา ลงไปลงไปวิ่งใหม่โหแรงจริงๆ แรงจริงๆครับโอ้โหปลาบ่อนี้ แข็งแรงดีมากแถมอร่อย มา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  เออ กลายเป็นสองช็อตเลยตอนนี้ นี่นะ อย่างใหญ่ครับไซโลเลย สวยงาม ไปแล้วก็ไม่ได้วัดครับ เพราะว่ามันอ่อนครับ โอ้ยปลาอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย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 คันคันเยอะไหม วันอาทิตย์คันเยอะไหมที่ว่าบุฟเฟ่อะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วของใหญ่ของใหญ่ โอ้ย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 โอ้โหใหญ่จริงๆตรงนี้ โอ้ย โอ้โหสุดยอดครับนะ สุดยอดเลยตรงนี้โอ้โหแรงจริงโอ้โห อาทิตย์นี้เปิดดีกว่า อาทิตย์นี้เปิดดีกว่า บุฟเฟ่ไปสองรอบแล้วครับเราไม่รู้นะครับมาทีหลังเนี่ยห่อ ใหญ่ครับนะตรงนี้ อือหือ นี่ไซโลอีกแล้วไซโลอีกแล้ว โอ้มันแรงจริงปลาอยู่นาน ไหนเอ้ยขาดเลยน่าจะเป็นยี่สกใหญ่อะ ขาดเลยนะไม่จริงต้องทิ้งคัน แต่เราทิ้งไม่ได้เราไม่ได้ใส่เซฟไง รู้เลยอะแรงแรงสุดๆเลยตัวเนี้ย ชั่วเดียวชั่วเดียวไม่ต้องสู้เลยอะ หมดเวลาแล้วครับ ได้ปลาเอาไปกินแล้วครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับนะนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ พอได้มัน เสร็จเรียบร้อยครับนะ สามตัวสองโลเจ็ดครับ หัวไว้ต้มยำนะ เนื้อก็จะทอดผัดพริกแกงนะครับ เนี่ย เป็นเมนูพรุ่งนี้นะครับอาหารพรุ่งนี้เลย ทั้งวัน โอเคครับ